น้ำขาดแล้วเนี่ยน้ำขาดแล้ว
แม่ไม่ค่อยเลิศ คุณน่ะเขาได้เป็นพวกเป็นพวกน้ำขาดมาเบิ่งมือก้อนบ่ขาดน้ำมาเมื่อคืนนี่ตะไคร่รูตะเศร้าค่ะสิมาเอาตะเด้อคนได้เป็นกระสอบแล้ว เมื่อนี้ใส่สะดุ้งนะค่ะพี่พี่น้องซื้อมาอีกแล้วแปดศอกสองพัน มากลางซอยนี้
<laughs>
<laughs> เอาทางไหนคืนก็ละลืม
มามามา เนี่ย
เอาติ้วเข่า
ติ้วขึ้นบ่
ยักคูตัว
ติ้วเข่าตัว
ติ้วเขาไหน
ยักคู
ติ้วเข่า เก้าขามันสีหยาวบดค่ะเบิ้งเดี๋ยวค่อยตัดแล้วมันหยาวบด
จักศอกเนี่ย
เก้า
แปดจ้ะ
แปดศอก
ป้าของเพิ่นบ่แม่นหาศอกนึงบ่นะเพิ่นเอาก็เดียวก็ดอ
ยก
โมทางนี้บ่มัก
ทางนี้มักยกเสื้อสะดุ้งไง
มัก ไงบ่
แล้วแบบงานได้ป่าแท้สะดุ้งหน่อย
<laughs> โอ้น้ำขาดแล้วคนก็เริ่มมาแล้ว
เอาเร็ว
คนหมักเนาะ เพื่อเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวเราส่งข่าวได้เราไล่สด
โอ้ยไปอ่อนซ้อนเนาะเห็นเพิ่นได้น่ะ
น่าซ้อนกระดอ
โอ้เห็นเพิ่นได้บ่เนี่ย <laughs> เห็นเพิ่นได้นั่น
วัดโตมาฮอดนี่
มันลาแล้วบ่
เพิ่นเมื่อบ้านหมดแล้วบัดนี้
เออมันน้อยมันถือต้นเนี่ยแดดอ่อนเนี่ยเบิ้งเอาแม่
จังน้อยเนี่ยจังน้อย แดดอ่อน
เอาเอาเอา ไอ้พวกมันมันครบก่อนแล้วค่อยเสียบ ไม่แดงเนื้อเหรอ นี่ว่ะ
อันนี้ เอ้ยติ้วออก โอ้ย
ไป
ติ้วเขา
เจ้ามักเอาติวขึ้นเมื่อเอาติวลง
อยาก ยังว่าถามเจ้าเห็นล่ะ
นั่นแหละถามไปเถอะ เอาคืนนี่แหละเนาะ
เอาหลุดเนาะ ถ้าว่าป่าถือว่าถือมันก็เกี่ยวอยู่ที่กับติ้วนะ
ว่า
อ๋อติ้ว
ไปครับไปพาไปเบิ่งสะดุ้งครับน้ำไหลดีพุ่นน่ะสะพานท่าสร้าง
ติ้วเขา สบานน่ะสร้างปีที่แล้วที่ว่า
โอ้ได้หกพุ่นต้นนั่งได้อยู่ต้น
ได้ไม่ได้เป็นพวกเลยเลย
ไปไปวันนี้นะเฮาไป
เดือนละกระสอบป่ะ โอ้เดือนละหก
โอ้หล่นซอสสะดุ้งไงวัน
อันยังหน่อยตัวเนี่ย
กระดอกกระเดียเด้
ถ้าอยากเห็นไงก็นี่ป่ะ
เชื่อเห็นใหญ่กว่านี้วะ
ผู้มีกำลังหลายนี่มันสนุกเนาะ
อยู่บ้านเหลือสิบสองศอกอยู่
มีสองศอก
ไปเถอะไปพุ่นน้องหน้า
เอาอันนี้มัน ขานี่ถือแล้วเดี๋ยวมันยังใช้สมุนไพร แสดงว่าขานี่ มันยังเป็นเรื่องอยู่
ลองเบิ่ง
พ่อฉันบอก เจ้าตัวนั้นมัน
เอาไปครับ
ติวก่อนได้มั้ย โอ้ย มันติวกันพัดมันติว
เออ
ติวสะดอกหน้า
เออ
แม่นแล้วแม่นแล้วไปเลย
นี่ออกนอก
เอาไหน เอาไหน
นี่ตัวนี้ออกนอก
นี่โตนั่นน่ะแปลกก็มู เป็นบ้าบ่ำมึงดู
แม่น
นะ
เออหมุนก็ได้
หมุนเอา มาครับมามา เออลงกันละเออ
ว้าว
ลงเลย
อ๋อก็ไม่มีปาก
โอ้ เอานี่นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ย
แล้วนะคะ อ๋อกระโหลกนั่นนะคะ
ถึงแล้วถึงแล้ว เอาวางตรงนี้นะเสียงมาไหนไหนหน่อยนึงป่าบืนเขาไหนพี่ เฮ้ย
อ๋อแต่มันค่ะ
พี่พี่หางนี่อีกหางนี่อีก ยับเข้ามาไหนหน่อยนึง ยกเลยยกเลย
อ๋อตายมาอ่างเนี่ย ปลาไปเอาหลานก็คุณน้องฮะ
ยับเข้ามาไหนจริงๆหน่อย โอ้โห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 
กูละกู เอออยากเที่ยงมาหน่อยนึงก็
เออ ได้แล้วโอ้ฝางามฝางาม
อันตราย
ลงเลยเออละลงสิละเออ โอ้โหโอ้โหพันนอกพันนอกพันนอก ดึงเข้ามาก่อนดึงเข้ามาก่อน โอ้ปลาเป็นคุ้มเลย
ความเต็มเลยเรื่องเนาะ
เต็มเลยดิ อยู่นอกหวะ
เอาทำมาได้เต่าเขาได้
เออโอ้
ปลาขาวเนี่ย
ปลาขาวงามเลยปลาขาวนะ
แล้วแต่เขาก็เหมือน
เออ ไปโดนเดี๋ยวไปโดน เอาไปโดนบ่ถึก เขารักเนี่ยนะ ล้างไปถึงแล้วคุณ เอายกแล้วยกอย่าอยู่โดน เต้นแล้วเต้นแล้ว
จะไป
แต่ทางกันนะ ทางกินโยด กูใช่ถึงว่า เอาเลยแม่ยกเลยยกเลยยกเลย โอ้โอ้โอ้ออกออกออก ปลาสูดปลาสูดโอ้ปลาขาว ของไม่แก่เนี่ยโอ้ได้เป็นพก ของไม่แก่ได้เป็นพก ด่างถึกดีดีครับ ครับอยู่นี่ ไปยังได้อยู่ไปยังได้อยู่ป่าลองฟังกันอยู่ ยกแม่ยกยก ถึงปะ
ขาไม่ได้
ถึงอยู่ประสูดประสูด
ออกแล้วหาที่
เอาผ่าก่อน
หลายหลายออกเบิด หายา
ไปเอาเนี้ยเอาเนี้ยเออ ไปไกล
จอกร้อยหนี
น้ำมันแห้งเนาะ แห้งไปยัง ก็ปลาขาวงามเนาะ เฮ้ยเขาบอกห้างมาลงเว้ย
ที่เอาเนี่ยตามมา
คุณอาถึงดูฝาลองฟังคุณ
จากหาข้อมูลเนี่ย
พี่น้องเมืองน้ำไหลดีดีครับ น้ำขาดแล้ว เต้นแล้ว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 ยกขึ้นสูง
แล้วตักเด้อ
เอามือเลยวะ มันได้อยู่ครับ เต้นเต้นออกแล้ว วันหลังหลายอยู่หลายอยู่ไปไงไปไง ไปไงไปไงไปไง ได้ปลาปากแล้ว มาแล้วมาแล้ว เต้นอีกแล้วเต้นอีกแล้ว ตัวเดียวป่ะ อยู่เต้นอยู่ เย่ เขาเสียงน้ำเอาพี่น้องโจกโจกอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวตักมาพร้อมเด้อ
ลงเลียงลงเลียง ยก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 เลย ลงเลียง ติดแล้วติดน้องติดไหน โอ้ยตกน้ำซ้ำ แล้วติดแล้วติดแล้ว ติดแล้วเออ ตามมาเป็นรอบปลาเป็นรอบ นี่ติดอยู่ติดอยู่ โอ้เป็นกลุ่มเลยออกออกออกโอ้ไม่ตัว ออกออก คนครับคนกันหลาย คนเอาเมื่อมูลกระสอบแล้วครับเมื่อเช้านี้ ยกเร็ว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  เริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว ไปตูฟังมั้ยนะปลานะ
ข้างนอก
พูดอ่ะโอ้ปลานะโอ้ออกเบิด
มันหมามันหมาแบบที่บาป
ฮะ โอ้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 ทันอยู่ทันอยู่
ก็ติดยกคิดหน้าวัด
แล้วโอ้เต้นออกไปแล้ว เริ่มมาแล้ว ทางนี้ก็ได้ครับ อยู่นอกอยู่ไหนน่ะ ตีนอกตีไหน ตีนอก โอ้ยสวัสดี ติดอยู่นะติดอยู่ติดอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ได้ทุกบาทครับได้ทุกบาททั้งนั้น อยู่นอกอยู่นอกอยู่นอก อยู่นอกอยู่นอก ดึงออกมาก่อน นั่นน่ะปลายังมาถึงแล้วถึงแล้ว ปลากำลังลอง แกได้เป็นพวกครับฟังพุ่นน่ะ โอ้ถึงดี ถึงแล้วทั้งนั้นถึงแล้ว มาทางนี้ก็ถืออยู่ครับ
ตอนใครเจ้าสามเข็มลงหน่อยนะ
เอาหมายืนเนี่ย
ตอน
เอามาลองนั่น ไอ้เป็นหมาครับ โอ้ไม่ตูนะโอ้ เขาอีก
แล้วเกี่ยวกับได้
โอ้ไม่ตูเต้นดี
แล้วก็ถามเข้า
ผู้ด่าปลานะโอ้ปลาขึ้นฟังนั่น เออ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 
กระดุกน้อย กระดุกน้อยยกเบิกคนนี้ มีทั้งนอกทั้งหลัง ปากปากหางน้ำ มาเข้าห้องแกง ก็ได้เนื้อเป็นกระสอบแล้ว
เออเดี๋ยวเขาก็ได้แล้วผู้ด่าโอ้ติดเตรียมซะเลย ปลาเริ่มร้องแล้ว ลงเด้ง ลงเด้ง เออ
ตอนนี้ แต่นี่การยกกระดูกปลานี่นะ
โอ้ปุ่นน่ะเต้นเนี่ยโอ้ฟังฟังปุ่นน่ะโอ้แม่เอาแม่แม่ ปุ่นน่ะโอ้
อันนั้นเดี๋ยวเกิดตองตี
โอ้ป่าสอนป่าเต้นนี่ บรรยากาศครับพี่น้องมาหุ่นน้ำไหลๆ พุ่นน่ะสอนป่านะครับฟังกัน ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ขอปากห้ากล้วย
โอ้เบียร์เต้นมาแล้วป่าเขามาแล้วป่ายกมาเดียวยกมาเดียป่ามาแล้ว เฮียป่ามันคือตรงเนี้ย
โอ้ย
ป่าเริ่มร้องแล้ว เอาครับคลิปนี้พี่น้องพาพี่น้องมาตึกสะดุ้งกันครับ ถือว่าหมานแล้วเนาะ
หากันเนาะ
ถือว่าพี่น้องมึงไปเถอะ เนี่ยโอ้เจ็บเป็นชมพูแล้ว
หามึงเกียร์เต็มสีน้ำโตแล้ว
เอาละครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องก็
มาแล้วนะค่ะสำหรับที่ติดกับปากเป็นเจ้าพี่เนาะรับชมอีกที่สองนะเถอะนะ
แมนครับ
ฝากพี่น้องเลยเด้อแล้วได้กับปากกำลังใจเลยเด้อค่ะโอ้
ฝากกำลังใจนะครับ
ไปนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ
โอ้
สวัสดีครับเอาโซ่โซ่พี่น้องอีกบาทนึงโอ้เต้นออกเริ่ม ให้หันมาหันมา บ่หันครับโอ้